สวัสดีค่ะทุกคนมาเจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เหมือนเดิมแอดมินพามาดูรถเข้าใหม่นะคะ หลังปีใหม่เป็นไงบ้างคะ ใช้เงินหมดหรือยัง เหลือเงินไว้ซื้อรถบ้างเด้อเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ วันนี้พาน้องใหม่มาโชว์ตัวกรุบกริบนะคะ สีจี๊ดใจมากอะเราไปดูกันเลย เริ่มจากเครื่องกันก่อนนะคะ เห็นสีไหม เห็นสีกันไหม แปดมาก น้องเป็น Honda Civic Dimension นะคะ หนึ่งจุดเจ็ด VTEC Lev ค่ะ ฟังเสียงเครื่องแน่น ๆ เลยค่ะ ช่วงล่างแน่นหนึบนะคะ เลี้ยวซ้ายขวาไม่มีดัง เป็นสภาพเกรด B ค่ะ สีใหม่ทั้งคันนะคะ แล้วก็ของตกแต่งของเล่นเยอะเลย คันนี้นะจ๊ะ อ่า ดูล้อ ดูแม็กกรุบกรุบนิดนึงค่ะ แม็กนะคะ ซี อี ยี่สิบแปด ขอบ สิบเจ็ด ระบบ Disc Brake สี่ล้อค่ะ อ๋อ สีเป็นไง อ่ะ มาดูภายในนะคะ ภายในเป็นสีเทาค่ะ เบาะกำมะหยี่นะคะทุกคน แล้วก็เกียร์ธรรมดา แอร์เย็นฉ่ำนะคะ แรงม้าน้องอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบ เอช พี จ้า ดูไมล์ก่อนนะคะ ไมล์สามแสนนิดนิด แล้วก็เป็นระบบไฟฟ้าทั้งคัน ระบบ Central Lock ค่ะ ข้างในสวย body สวยนะคะ ไม่มีแตกหักเลย แล้วก็ข้างในดูกว้างมาก เหมาะสมกับคุณผู้ชายเอาไปสับให้แหลกให้มันเลยค่ะ ขับมันมากคันนี้เพราะว่าช่วงล่างแน่น เครื่องเขานิ่มด้วยนะคะ วนรอบน้องสักทีนึงอะไปดูท้ายค่ะ น้องจะไม่มียางล้ออะไหล่ให้นะคะ ไฟท้ายไฟท้ายโดนัท สวยจุกๆนะคะ นี่อุ้ยแอร์แอร์เย็นฉ่ำมากนะบอกเลย แอร์เย็นฉ่ำมาก ดูพวงมาลัยซะก่อนนะคะ นี่ body น้อง วิทยุส่องดินนะคะ สับแหลกสับมันช่วงล่างแน่นหนึบ เธอบอกเลย น้องเป็นรถเอ่อปี สองพันยี่สิบเอ็ด ค่ะ ให้ดูก้านท้ายน้องนิดนึงนะคะ นี่ มีก้านยกด้วยแล้วก็ท่อน้อง จุกๆ